นี่ค่ะ มาห่อไว้ แล้วมาดูกันค่ะว่า จะกินได้ไหมโอ้ ลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ
ไป3 ลูก ลูกใหญ่มาก
ดู ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ มาห่อไว้ แล้วมาดูกันค่ะว่า จะกินได้ไหมโอ้ ลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นี่ค่ะ ผิวสวย เน่าซะแล้ว ห่อไว้เลย ไม่รู้ว่าเขา ดีไม่ดีนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เขาก็เมล็ดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ใจ ไส้เขาก็น่า
ไป3 ลูก ลูกใหญ่มาก
ดู ลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ ผิวสวย เน่าซะแล้ว ห่อไว้เลย ไม่รู้ว่าเขา ดีไม่ดี ลูกนี้ก็6 ขีด คือลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูค่ะ ว่าจะหวานกรอบอร่อยไหม นี่ค่ะ ลูกนี้ก็6 ขีด คือลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้วก็จะเอาไปชั่ง ไม่เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวนะคะ ขอตัดก่อนค่ะแต่ก็เอาไว้ก่อน อันนู้น อันนู้น นี่ยังไม่ใหญ่ผิวยังเขียวอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เอา นี่ค่ะ มาห่อไว้ แล้วมาดูกันค่ะว่า จะกินได้ไหมโอ้ ลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูค่ะ ว่าจะได้ จะพาไปดูต้นฝรั่งค่ะ ต้นฝรั่ง อยู่ข้างบ้าน
ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
อันนี้เสียดาย อันนี้เสียดายลูกเขาเน่า เดี๋ยวจะตัดแล้วก็จะเอาไปชั่ง ไม่เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวนะคะ ขอตัดก่อนค่ะ ลูกนี้ก็6 ขีด คือลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าลูกยังไม่ใส อันนี้ก็ลูกใหญ่ เริ่มจะผิวใสแล้ว อันนี้เสียดาย อันนี้เสียดายลูกเขาเน่า เป็นพันธุ์อะไรเนาะ คือพันธุ์เขาจะใหญ่ โอ้ นี่ดูนี่ โอ้ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าลูกยังไม่ใส อันนี้ก็ลูกใหญ่ เริ่มจะผิวใสแล้วค่ะ แต่ก็เอาไว้ก่อน อันนู้น อันนู้น นี่ยังไม่ใหญ่ ผิวยังเขียวอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เอา อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าลูกยังไม่ใส อันนี้ก็ลูกใหญ่ เริ่มจะผิวใสแล้ว จะหวาน เดี๋ยวลองชิมก่อน จะหวาน เดี๋ยวลองชิมก่อน ได้กี่ขีด อันนี้ลูกแรกนะคะ เดี๋ยวจะตัดแล้วก็จะเอาไปชั่ง ไม่เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวนะคะ ขอตัดก่อนค่ะ โอ้โห ลูกนี้8 ขีดค่ะ 8 ขีดกว่า มาดูลูกที่3ค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เขาก็เมล็ดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ใจไส้เขาก็น่า ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะลองเอาไปชั่งดูค่ะ เป็นพันธุ์อะไรเนาะ คือพันธุ์เขาจะใหญ่ โอ้ นี่ดูนี่ โอ้ ผ่าออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลองชิมกันดูผ่าออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลองชิมกันดู จะพาไปดูต้นฝรั่งค่ะ ต้นฝรั่ง อยู่ข้างบ้าน อันนี้เสียดาย อันนี้เสียดายลูกเขาเน่า นี่ค่ะ มาห่อไว้ แล้วมาดูกันค่ะว่า จะกินได้ไหม โอ้ ลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ โอ้ อันนี้6 ขีดนะคะ เกือบ7 ขีดค่ะ มาดูลูกที่2ค่ะ นี่ค่ะ ผิวสวย เน่าซะแล้ว ห่อไว้เลย ไม่รู้ว่าเขาดีไม่ดี อร่อยค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะลองเอาไปชั่งดูค่ะ เป็นพันธุ์อะไรเนาะ คือพันธุ์เขาจะใหญ่ โอ้โหดูนี่ โอ้อันนี้เสียดาย อันนี้เสียดายลูกเขาเน่า ลูกนี้ก็6 ขีด คือลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งดูค่ะ ว่าจะได้ จะพาไปดูต้นฝรั่งค่ะ ต้นฝรั่ง อยู่ข้างบ้าน ลูกนี้ก็6 ขีด คือลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะตัดแล้วก็จะเอาไปชั่ง ไม่เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวนะคะ ขอตัดก่อนค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าลูกยังไม่ใส อันนี้ก็ลูกใหญ่ เริ่มจะผิวใสแล้ว หวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ เขาก็เมล็ดเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ใจไส้เขาก็น่า
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอกินฝรั่งต่อก่อนนะคะ
อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน เพราะว่าลูกยังไม่ใส อันนี้ก็ลูกใหญ่ เริ่มจะผิวใสแล้ว อร่อยค่ะ อันนี้เสียดาย อันนี้เสียดายลูกเขาเน่า
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอกินฝรั่งต่อก่อนนะคะ
โอ้โห ลูกนี้8 ขีดค่ะ 8 ขีดกว่า มาดูลูกที่3ค่ะ ลูกนี้ก็6 ขีด คือลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ ก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ผิวสวย เน่าซะแล้ว ห่อไว้เลย ไม่รู้ว่าเขาดีไม่ดี จะพาไปดูต้นฝรั่งค่ะ ต้นฝรั่ง อยู่ข้างบ้าน ได้กี่ขีด อันนี้ลูกแรกนะคะ